ลอยกระทงพระจันทร์เต็มดวง ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 สะเดาะเคราะห์ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว และท่านผู้ชม จงหมดเคราะห์ หมดโศก หมดโรค หมดภัยด้วยเทอญ สาธุ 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 และขอขมาต่อพระแม่คงคา วันนี้จะนำ 5 ดอกไม้ที่นิยมนำมาใส่ในกระทงเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ดอกบัว หอมหอมสวยสวยๆแบบนี้ เป็นดอกไม้ที่นิยมนำมาไหว้พระ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วยังนำมาใส่ในกระทงได้อีกด้วย เพราะเชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว ให้มีความรักใคร่กลมเกลียว และขอให้ประสบความสำเร็จได้อีกด้วย ดอกบัวที่นำมาใช้ส่วนใหญ่จะเป็นดอกบัวสีชมพู และก็ดอกบัวสีขาวค่ะ ต่อมาก็คือดอกมะลิค่ะ ดอกไม้ที่มาพร้อมสีขาวบริสุทธิ์ ที่มีความหมายถึงความรักของคนในครอบครัว อีกทั้งยังช่วยให้เป็นที่รักใคร่ของผู้อื่นได้อีกด้วย ที่สำคัญยังเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆ สามารถหาง่าย และก็ดูสวยงามอีกด้วยค่ะท่านผู้ชม ปลูกก็ง่ายออกดอกเก่งๆ ออกทุกวันเลย ชื่นใจร้อยมาลัยก็ได้ ต่อมาก็คือดอกกุหลาบค่ะ ช่วยส่งเสริมเรื่องความรักให้สมหวัง นอกจากนี้แต่ละสียังมีความหมายที่แตกต่างกันไปด้วย เช่น กุหลาบสีชมพูหมายถึงความรักที่มีความสุข กุหลาบสีขาวหมายถึงความเสน่หา กุหลาบที่นิยมนำมาใช้ใส่ลงไปในกระทงส่วนใหญ่จะเลือกเป็นสีแดง เพราะว่าหาง่าย กุหลาบเขาเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กที่มีกลีบดอกซ้อนกันหลายชั้น มีกลิ่นหอม แล้วก็ออกดอกตลอดทั้งปี ปลูกก็ง่าย ดอกก็ดก ท่านผู้ชมดูสิ สีส้มแสดเนี่ยสวยไหม เนี่ยกุหลาบพุกามนะ งามงามท่านผู้ชมเอ้ย ส่วนต้นเนี้ยปลูกมาหลายปีและ เป็นกุหลาบตัดดอกค่ะท่านผู้ชม มีทั้งดอกตูมแล้วก็ดอกบาน อันนี้ก็ออกดอกไม่หยุดเลยนะคะ ออกดอกเก่งๆ กุหลาบเขาชอบแดด ถ้าแดดเยอะดอกจะเยอะค่ะ ชนิดต่อมาก็คือดอกพุดค่ะ ดอกไม้แห่งความแข็งแรง ความเจริญก้าวหน้ามั่นคงและความสมบูรณ์ ดังนั้นมีความเชื่อว่าดอกพุดเนี่ยใช้ในการขอพร ช่วยเสริมให้ครอบครัวมีความมั่นคง เวลาที่มีปัญหาก็สามารถเอาชนะกับอุปสรรคต่างๆไปได้ หากปลูกไว้ที่บ้านเนี่ยนะ ช่วยนำโชคลาภมาให้อีกด้วยนะ กลิ่นก็หอมหอมดอกก็ใหญ่ใหญ่ กลีบดอกก็ซ้อนนุ่มละมุน ดอกพุดเนี่ยเขามีอยู่ด้วยกันหลายชนิดนะท่านผู้ชม พุดซ้อนพุด สุภโชค ที่กำลังเห็นอยู่นี้ก็คือดอกพุดซ้อนค่ะ พุดซ้อนสามารถตัดดอกถวายพระได้ด้วยนะคะ ดอกใหญ่ๆค่ะ บางคนอาจจะเรียกว่าอินทวานะคะท่านผู้ชม ดอกตูมเนี่ยเวลาเราตัดดอกมาใส่แจกันถวายพระ เขาสามารถบานได้นะคะ โดยเราตัดมาใส่แจกันแล้วก็แช่น้ำไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชม ใครที่ชอบดอกไม้สีขาวบริสุทธิ์ กลิ่นหอมสามารถตัดดอกมาถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เนี่ยนะคะ แนะนำดอกพุดนะคะ พุดมันมีหลายชนิดมากๆเลย นี่ก็พุดพิชญา และมันจะมีพุดกุหลาบ พุดจีบ พุดราชาก็มีนะคะ พุดราชาจะเป็นพวงห้อยระย้า ในช่อง sarathai ก็มีนะคะ ลองไปเสิร์ชดูค่ะ ดอกไม้ตระกูลพุดเนี่ยนะคะ เป็นดอกไม้ที่ปลูกเลี้ยงดูแลง่ายค่ะ ไม่ต้องประคบประหงมนะคะ ปลูกไว้ ตรงที่มีแสงแดดนะคะ เขาจะออกดอกดีมากๆเลยนะคะ และดอกไม้ชนิดสุดท้ายนะคะ ที่ sarathai นำมาฝากกันในวันนี้ สวยมากๆค่ะท่านผู้ชมกำลังออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ นั่นก็คือดอกเข็มค่ะท่านผู้ชม ดอกเข็มเนี่ยเขาเป็นดอกไม้ที่พบเห็นได้บ่อยมากๆ โดยเฉพาะในบ้านเมืองเรานะคะ ทั้ง ที่เราสามารถนำเขาไปร้อยมาลัยก็ได้นะคะท่านผู้ชม และขาดไม่ได้เลยคือเวลาเราทำพานพุ่มในพิธีสำคัญต่างๆนะคะ อย่างเช่น วันไหว้ครูค่ะ จำเป็นมากๆเลยที่จะต้องใช้ดอกเข็มนะคะ รวมถึงการนำมาประดับกระทงค่ะ สามารถที่จะนำดอกเข็มมาใส่ลงไปในกระทงได้ด้วยนะคะท่านผู้ชม เพราะถือเคล็ดที่ว่าเป็นดอกไม้ที่สื่อถึงความฉลาดหลักแหลม การมีความคิดอ่านที่ดีค่ะ และมีความเฉียบขาด เรื่องหัวสมองเกี่ยวกับฉลาดหลักแหลมเรียนหนังสือเก่งๆ อย่าลืมนำดอกเข็มไปใส่ในกระทงด้วยนะคะปีนี้ และดอกเข็มเนี่ยนะ เขามีทั้งเข็มไทย เข็มอินเดีย ดอกเข็มป่า ดอกเนี่ยมีทั้งสีเหลือง สีแดง สีชมพู สีขาว สีม่วงก็มีนะคะ ดอกเข็ม ท่านผู้ชม sarathai ก็มีดอกเข็มหลายชนิดด้วยกันนะคะ สามารถไปเสิร์ชดูได้ค่ะ ดูสิ ช่วงเนี้ยเขากำลังออกดอก ดกมากเลยนะคะเนี่ย ต้นเขา ออกดอกเต็มต้นเลยค่ะท่านผู้ชม ดอกสีเหลืองเนี่ยก็สวยเหมือนกันนะ ไม่ค่อยเห็นด้วยนะท่านผู้ชม เข็มสีเหลืองเนี่ย แต่เรามีค่ะ เรามีหลายสีนะคะท่านผู้ชม
Wow.
ปลูกเลี้ยงง่ายด้วยนะคะ เป็นไม้ที่ชอบแดด สามารถที่จะรดน้ำสัปดาห์ละ1ครั้งเนี่ยเขาก็อยู่ได้นะคะท่านผู้ชม สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามรับชมไลค์แชร์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามโปรดกดติดตามให้ด้วยนะคะ